พยายามมองกล้องกลางนะเอินเอินพยายาม
ถามได้เลยเหรอ
ถามทำไมไม่ถามเนี่ยเออมันอยู่
อ่ะ ลูกสาวค่ะอ่ะ
อ่ะกับภาพ
เดินอยู่ตั้ง
พี่ถาม
ล่าสุด
นานแล้ว
ตรงๆเลยว่ากับเจ้าขุน
เจ้าขุนที่ลงอะค่ะที่ลง
หนูเป็นแฟนกันปะคะลูก
โอ้ย
เอาประเด็นเรื่องมา
ถามตรง
แม่
แม่ถามตรงมาก
ๆเอออ่ะหนูมองกล้องรวมนะ
กำรวมนะลูก
ก็จริงๆก็เป็นการร่วมงานกันค่ะก็ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้ไปเล่น MV ให้พี่เจ้าขุนค่ะก็ร่วมงานสนุกสนุกเป็นพี่น้องกันค่ะ
จริงๆรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ไหมเอินเอินลูก
ไม่เคยรู้จักเลยค่ะก็ไปรู้จักกันวันถ่าย
อ่า
MV เลยค่ะ
แต่เคมีมันได้มากเลยนะคะเอิญค่ะ
อ๋อ เออ
ก็เรียกว่าพี่เจ้าขุนเขาก็เก่งด้วยค่ะเวลาแบบ
อ่า
ถ่ายหรือว่าเวลาแสดงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เหมือนอยู่ในเพลงจริงๆเป็นแบบตัวเรียกว่าเป็นการสร้างตัวละครสองตัวขึ้นมาใน MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเป็นข่าวได้คุยกันบ้างไหมเพราะว่าหลายคนค่อนข้างแบบคิดไปไกลว่าแบบเออคบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอ่อ คุยไหม คือมีทักคุยแบบว่าเป็นเรื่องงานอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าเรื่องอื่นคือไม่มีเลยค่ะ
เรื่องกระแสเราได้เห็นกระแสมาที่หลายคนโฟกัสว่าอาจจะเข้าหากันอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นพี่น้องค่ะ
เออมีการจับผิดกันด้วยเรื่องเล็บเรื่องอะไรต่ออะไรเงี้ย
แต่ว่า
อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นจริงๆแล้วรูปนั้นเป็นรูปที่ถ่ายวัน MV พอดีค่ะเป็นซีนที่นั่งกินข้าวกันค่ะถ้าเกิดว่าใครได้ดูก็น่าจะเห็นซีนนั้นค่ะ
อ่า อ่าฮะ
หลังจากร่วมงานกันได้คุยกันเยอะขึ้นไหมเอิญ
ที่หลังจากนั้นก็คือไม่ได้คุยกันเลยเหรอกับเจ้าขุนอ่ะ
อะไรนะคะ
กับเจ้าขุนก็คือไม่ได้คุยกันเลยเลยเรื่องนี้อ่ะ
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
เหรอ
ใช
หรือคุย่เขาถามคุณก็ทักมาถามไหม ว่ามีกระแสนี้อะไรเงี้ย
ทักมาคือเขาก็ส่งมาหลังจากที่เขาลงอะไรอย่างงี้ว่าแบบว่าไอลงแล้วนะอะไรอย่างงี้แต่ว่าเขาตอนนั้นเหมือนก็เป็นการเรียกว่าเป็นการโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเลยบอกว่าแต่ว่ายูอย่าเพิ่งไปคอมเมนต์อย่าเพิ่งไปกดแชร์อะไรนะอะไรอย่างงี้ใช่
แต่ว่าพ่อพี่เจก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยแหละคนยิ่งแบบว่าอู้ตายละว่าที่ลูกสะใภ้อย่างเงี้ยลูก
เออ
หนูตอบไงดี
น่าจะเป็น
อ่ะมองกล้องรวม
น่าจะเป็นการโปรโมท MV มากกว่าค่ะใช่
แล้วพี่เขาน่ารักไหม
เจ้า
น่ารักอยู่แล้วค่ะพี่ขุนน่ารักอยู่แล้ว
สเปคไหมคะลูก
เออ
เออ จริงๆสเปคของหนูต้อง คือหนูจะชอบคนที่อาจจะต้องเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะถึงจะแบบเรียนรู้กัน
เป็นพี่น้องกันไปก่อนอย่างนี้ได้ไหม
แล้วก็ ตอนนี้แม่หนูก็ยังไม่อนุญาตให้มีแฟนเหมือนกันนะคะ
จะถามอยู่ว่าหนูมีแฟนหรือยังยังหรอ
ไม่ค่ะคุณแม่ให้โฟกัสกับการทำงานแล้วก็เรียนไปก่อน
แต่พอคุยถึงเรื่องเขาเราดูเขินเป็นพิเศษนะคะเอิญค่ะ
หนูไม่เคยตอบแบบนี้หนูก็เลยบอกว่าหนูก็เลย
ดูตื่นเต้นจังเลยลูกเออ
หนูไม่เคยหนูขอโทษที่ควรถามหนูไม่เคยมีแฟนเลยนะคะแม่ไม่ให้มีเหรอ อันนี้แบบไม่รู้เลย
ถ้าหนูตอบแล้วพี่จะเชื่อหนูไหมอะ
อ่าเชื่อสิเออพี่ตัวเชื่อเอินเอิน
ไม่เคยมีจริงๆค่ะเป็น หลายๆคนที่รู้จักหนูจะแบบ เหมือนแบบรู้จักว่าหนูแบบเป็นเด็กผู้ชายในร่างผู้หญิงอย่างนี้เลยค่ะใช่
เหรอ เราไม่มี puppy love เลยเหรอเอินเอินแบบเด็กอนุบาลเขาจับคู่ให้กันอะไรเงี้ย
ไม่มีแฟน
ไม่เคยมีเลยค่ะ
แล้วมันไม่มีใครเข้ามาจีบบ้าง
เขาไม่เหมือน
ใครเข้ามาจีบเหรอ ก็มีบ้างแต่ว่าก็ยังก็คือใครเข้ามาตอนนี้คุณแม่บอกว่าคุยเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ถึงเวลา
แล้วกับคุยกับพี่เจ้าขุนเนี่ยเขาใจสั่นไหมคะเราใจสั่นไหมครับ
ค่ะ หนู หนูมีชีวิตหนูใจเต้นอยู่แล้ว
เออเก่งมาก
เต้นแรงกว่าปกเราเต้นแรงกว่าปกติไหม
เก่งมาก เออหนู
ไม
ก็สู้ได้ลูก
่ เต้นแบบว่าเป็น heart rate ปกติของ
เออ
คนค่ะ
เออหนูก็สู้
อย่างนี้เวลามีคนมาจีบทำยังไงคะปฏิเสธเขายังไงอย่างเงี้ย
เวลามีคนมาจีบเหรอคะ
สู้กลับลูก
บอกว่าแม่ดุเงี้ยเหรอคะลูก
สู้กลับ
เออหนูก็ <laughs> หนูก็ไม่ทำยังไงคือบางทีหนูก็ไม่รู้ด้วยค่ะจนแบบเพื่อนบอกว่าแบบเออเนี่ยเขาจีบอยู่นะแล้วก็แบบว่าเหมือนเขามองบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอ๋อเหรอหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างงี้
เออ
แม่บอกว่าอีกกี่ปีถึงจะมีได้ค่ะ
อุ้ย คุณแม่เหรอคะ
ประมาณ
25 26อะค่ะ
โอ
โอ้ไม่นานไป้
ตอน
ขนาดนั้นเลย
เหรอะคะ
นี้หนูเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้หนู18
โอ้โหอีกตั้งครึ่งครึ่ง
อีก 7 ปีเลยนะ
ฉะนั้นก็คือ
ไม่แล้วพอเป็นข่าวกับพี่เจ้าขุนแม่ถามไหมครับว่าอะไรยังไง
อ๋อไม่ค่ะเพราะว่าเวลาถ่ายคอนเทนต์หรือว่าเวลาไปกองอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็อยู่ด้วยตลอดเวลาก็คุณแม่ก็จะรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จริงๆด้วยความที่เราโตแล้วเราแปลกใจมาเพื่อนๆเราก็มีคนคุยด้วยแต่เราแบบว่าเป็นสาวโสด
ว่า
จริงๆเป็นฝ่ายชอบช่วยเพื่อนๆมากกว่า
อ๋อแม่สื่อ
ใช่ชอบเป็นแม่สื่อ
วาเลนไทน์ไม่มีดอกไม้มาถึงหนูเลยสักดอกเลยเหรอลูก
ไม่มีเลย
จริงเหรอพี่ไม่เชื่อ
หนูไม่งงหนูไม่งงหรอคะหนูสวยขนาดนี้
ไม่มีเลยไม่มีช็อกโกแลตด้วยอยากกินช็อกโกแลต
มึงอะนะ
คุณแม่เป็นห่วงหรือเปล่าเพราะว่าในวงการมันเวลามีข่าวอะไรคุณแม่เป็นห่วงหรือเปล่าก็เลยไม่ให้
อ่ะ
อ๋อคือคุณแม่อยากให้โฟกัสกับการเรียนแล้วก็การทำงานอะไรอย่างนี้ไปก่อนค่ะเพราะว่าพอเรียนกับทำงานควบคู่กันไปอย่างเงี้ยก็ไม่มีเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออสู้กลับได้
ก็เลยแบบว่าไม่อยากให้แบบมีเรื่องต้องมาคิดเยอะอะไร
มาตอบคำตอบได้
วันนี้คุณแม่มาด้วยไหมคะ
คุณแม่มาด้วยค่ะ
อ่า
ถามแม่เลยไหมอ่ะ
อินเสิร์ตแม่เหรอ
เสิร์ชแม่หน่อยเคยเสิร์ชแม่หน่อย
คุณแม่หนูไม่น่ายืนอยู่แถวนี้น่าจะอยู่ในห้องพักค่ะ
ถ้าสัมภาษณ์นี้ออกไปแม่จะว่าไงบ้างลูก
แม่น่าจะนั่งหัวเราะที่หนูตอบนะคะ
เอาอย่างนี้พอเข้าวงการอย่างนี้มันก็ต้องมีคนเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมเราตั้งรับตรงนี้ยังไงบ้าง
หมายถึงว่าคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เหรอคะ จริงๆถ้าถามว่าในมหาลัยอย่างเงี้ยไม่มีคนมาจีบหนูเลยนะแบบว่าไม่มีเลย
หนูไม่งงตัวเองเหรอลูกไม่มีคนมาจีบหมายถึงเออ
คิดว่า เขาอาจจะ
คิดว่าหนูมีแฟนแล้ว
อะไรอย่างนี้มั้งคะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้อะไรก็แบบเป็นแม่สื่อให้เพื่อนดีกว่าเป็นนักสู้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ อันนี้ถอยมาตรงนี้นี่ลูกนั่นแหละนั่นแหละโอเค เดินทางนี้